เราก็มาดูการเชื่อมเชื่อมเชื่อมตัวของ หวยที่ออกอะนะแล้วก็พยายามเชื่อมตัวอยู่ก็เลยว่าอ่ะ
มันเห็นพอดี
มีความเป็นไปได้หรือเปล่าเขาจะออกโซนไหนกันแน่แล้วก็มีการเชื่อม เชื่อมตามที่เรามองอะการเชื่อมตัวแล้วสลับ มันก็เป็นแปลกว่าทำไม ทำไม ย้อนหลังยี่สิบปีทำไมต้องมาฝังอยู่ณจุดนี้แบบนี้ นะก็เลยมันมีเหตุผลเลยก็แล้วโจทย์เราแล้วว่าเลขตัวเก่าจะมามันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกเพราะเริ่ม เริ่มจาก หกงวดมานี่หกงวดที่ผ่านมานี่คือเลขมันจะอยู่ตัวใกล้ๆตัวเก่าตัวนี้ละ ตามมุมมองผมนะ ว่าจะเป็นตัวไหนคือไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมจะชี้บันไดให้ดูอยู่ แต่ก่อนอื่นเราก็จะเอาอันนั้นหรือเปล่า เอา เอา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 ทางของ
หลักแสน
ตัวหัวดีกว่าเนาะ
เอาหลักตัวหัวนะวันนี้เราถึงตัวหัว
วันนี้ชี้ตัวหัวก่อน เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกกลุ่มตัวท้ายก็ได้มันน่าจะบอกวันที่วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
เก้าเรื่องเรื่องมันเห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี
มาดูบันไดตัวหัวนะ
ตัวหัว ตัวหัวต้องเอาตัวไหนแล้วแคปใกล้ๆมา
ผมหาในแผงลุงนี่หมดไปแล้วมั้ง
โอ้หลักสูตรเต็มพิกัดเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอเวลาไปเดี๋ยว
เยอะแยะ เยอะไปหมด
แต่ปีปีหกสามนะมันจะฟ้องตัวหัวนิดหน่อย โอ้หลักสูตรเลยนะ เอาสักประมาณสัก หนึ่งสองสาม
ตัวหัว
โอ้ของของปี ของปีหกหกสามนะตัวหัวผมเจาะผมนั่งดูแล้วก็เอา ทำไมเขาต่อกันคือมันต่อกับปีหกสี่นิดหน่อย นี่เรามาดู การเดินของ ของของหลักแสนนะสามสามเก้า หกสี่สามนะ เราก็มาดู
สามสามเก้า
สามสามเก้า หกสี่สามเห็นไหมนี่
หกสี่
ครั้งสุดท้ายก็ออกสามสามหนึ่งครั้งก่อนนั้นก็ออก สี่สามหก สี่สามหกแล้วก่อนหน้านั้นอะไรนะ กลับหัวกับหางผมก็ดูยากเหมือนกันนะ สามสามเก้าอ๋อ สี่สามหกก่อนนั้นเก้าแปดหนึ่งก็มันข้ามฟากไปหน่อย เก้าแปดหนึ่งข้ามฟากไปหน่อยนะครับก็นี่ละ นี่มาดู หลักสิบเขาจะไปสอง สามสามแปด สอง สามสาม สองแปดสองสามสามแปดนี่คือมาตกตรงนี้หลักหน่วยก็ผ่าซิกแซกนิดหน่อยศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
นี่แหละแปดร้อยผมจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการเชื่อมเก้าได้ก็ถ้าดูอีกหนึ่ง อีกทางหนึ่งคือ สามสามเก้าหกสี่สามเห็นไหม หลักแสนจะต้องเป็นเลขแปดอะเบื้องต้นต้องซื้อเลขแปดอยู่หลักแสนงวดนี้ แล้วก็จะเป็นเรื่องยากเพราะว่างวดนี้ ถ้าแปดมาหลักแสนผมจะสิวกลาง <laughs> เป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้มาแต่ว่าเราคำนวณไปได้อะ
แปดหลักแสน
นะครับ แต่ว่า เก้าตัวนี้โชว์เก้าเจ็ดนะงวดออกนี้ออกเก้าเก้าเจ็ดแล้วพอมาเจ็ดตัวนี้ โชว์ค่อมคือเจ็ดห้า งวดนี้ออกสี่เจ็ดห้าคือปีที่แล้ว ทีนี้ อันนี้คือหลักสิบนะเราไปอย่างนี้ก่อน เก้าแปดสองหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับไปตก นี่ทำไมผมว่ากลัวศูนย์ก็คำเชื่อมอยู่ใกล้ๆศูนย์นะ แต่เรายังไม่ดูทีนี้เรามาดูหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยเขาไม่ได้วนไกลนะ สังเกต สี่สี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเห็นไหมหลักหน่วยตัวสุดท้ายตัวนี้ ถ้าเกิดเขามาเก้า ถ้าเกิดเขามาเก้าเก้าคือเก้าหลักหน่วยใช่ไหม ถ้าเก้าหลักหน่วยก็ไม่ยากก็อยู่แถวนี้ละนะครับอยู่ประมาณนี้ แต่เบื้องต้นถ้าจะดูทางเสียบเขาคือ แปด เก้าเจ็ดทีนี้การเชื่อมเก้าเจ็ดก็เชื่อมอีกตัวหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดตัวต่อไปอาจจะเป็นศูนย์เป็นห้าได้นี่หลักสิบน่าจะอยู่ช่วงนี้ หลักหน่วยยังไงก็ไม่เก้า ไม่ไม่เก้าก็สี่ ก็ศูนย์อยู่สามตัวนี้แต่ว่าหลักสิบก็จะเป็นหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้ากับศูนย์แน่นอนนะหลักสิบคืออยู่ตรงนี้ แต่ส่วนตัวผมว่าเอ๊ะ ถ้าเก้าเจ็ดปั๊บเป็นเลขศูนย์หรือเปล่าเพราะปีที่แล้วออกสี่เจ็ดห้าวันนี้จะ ลากสองตัวของปีที่แล้วตัวหลังมาเชื่อมตัวหน้าหรือเปล่าก็เป็นไปได้ เลยเอาอายุผมใส่นะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะ แต่รู้ว่าตัวหัวคือแปดศูนย์ศูนย์นะ
กับแปดศูนย์เก้า
ตัวหัวก็คืออยู่ประมาณนี้ละ
นี่ละอ่ะ
อย่างน้อยแปดต้องมาหลักแสนงวดนี้แล้วก็เนื้อหน้าตื้นงวดนี้หน้าตื้น อีกล่างเราดูนะ เอาแค่เริ่มจากหกพอ หกห้าหนึ่งสี่นะ หกห้าหนึ่งสี่ปั๊บ หกห้าหนึ่งสี่นะสี่เป็นสองตัว ออกหนึ่งคือออกหนึ่งสี่พอมาสี่ปั๊บเขาไม่โชว์นะงวดนี้เขาไม่โชว์ งวดต่อไปชัดละทีนี้เรามาดูหลักหลักหน่วย รับหน้าตื้นเลยหนึ่งสามสี่สอง หนึ่งสามสี่สองปั๊บ เห็นไหมทำไมหนึ่งแปดจะมาหรือเปล่าตรงนี้ศูนย์แปดจะมาไหมก็อยู่ตรงนี้ หนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่ง มันมีไม่กี่ตัวนะมี ศูนย์แปด ศูนย์แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งได้ แปดหนึ่งได้หรือเปล่าโอ้ได้ได้ เพราะตอนนี้เชื่อมแปดแปดหนึ่งก็ได้หนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ได้ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งมีแค่ประมาณสามตัวแค่นั้น ศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีแค่นี้นะเลขล่างนะ ถ้ากลุ่มสองไม่เข้าคืออยู่ตรงนี้อะเลขล่างคือจะอยู่บริเวณนี้ อันนี้เลขล่างนะให้ไปดูเอาเด้อ
อืม
หน้าตื้นหน้าตื้น
หลักๆคือให้ติดแปดหลักแสนไว้
ถ้าก็เป็นเราต้องไปทำการบ้านหนักนะ
รางวัลที่หนึ่งแปดหลักแสน
เพราะถ้าเปลี่ยนหลักแสนมาเราก็วุ่นนะงานนี้วุ่นนะ นะครับวุ่นวุ่นเหมือนกัน นะครับนี่ให้ให้ดูนะนี่ ทีนี้เราจะมาต่อเลยมั้ง ถ้าศูนย์กรณีศูนย์ศูนย์ไม่มานะ
อืม
ผลไม้มีเก้าลูกแล้วก็ ใบใบไม้จะมีอยู่ห้าใบ
ครับ
พวงนั้นนะ ถ้าพวงข้างมันจะเป็นหกลูกกับใบสองใบ จะมีทั้งสองหกมีทั้งห้าเก้านะ
ใช่ครับ
แต่ลูกลูกหล่น สามลูก จะเป็นนายกคนที่สามสิบก็อีกเรื่องหนึ่ง มีทุกอย่างมันมีเป้าหมายอยู่หรอกนะครับ
แล้วเป็นไปได้หมด ไปเก้าสิบครับ
ทีนี้เราจะมาวิจารณ์อะไรเนาะ เกินนี้
ไหนขอดูหน่อยครับ
ตัวหัวนะแต่ตัวตัวท้ายผมยังไม่รู้นะผมเขียนไปตามอายุผมเฉย
<laughs> ดูรางวัลที่หนึ่งอันนี้ตัวหัวเนอะ
ตัวหัวนะไปหาซื้อดูแต่ใครจะเอาตัวหลังเป็นอะไรก็ได้อะ
แม่ลุงต้อง
อันนี้ตัวหัวนะนี่ตัวหัว
ตัวหัวตัวหัว
หาซื้อให้เผื่อให้ได้ได้ได้ลอตเตอรี่เลขแปดอยู่หลักแสน หลัก หลักหลักหมื่นนี่เอาเลขศูนย์แต่อันนี้จะเป็นศูนย์กับเก้าก็ได้มีแค่สองตัวแค่นั้น แต่นอกนั้นจะเป็นอะไรข้างหลังก็แล้วแต่นะผมไม่รู้นะ งัดอยู่ประมาณนี้นะอันนี้ผมเขียนนะ
ตัวหัวตัวหัว
เพราะช่วงนี้อายุผมมันกับวันเกิดผมอะไรเกี่ยวกับผมมันเนาะ
ครับ
เลขตัวเก่าอ่ะ นะห้าเก้า เมื่อกี้ก็ออกห้าเก้าสี่เราก็ยกห้าเก้ามาง่ายใกล้ๆง่ายๆ
ครับ
อ่ะแบบนี้เลยง่ายๆเลย คืออายุผมมันก็แปลกๆอยู่นะงวดนี้แปลกๆถามว่าที่มาของ
อายุ
ห้าเก้าเนี่ยมาแต่ไหน ก็เราไปดูผลไม้กลุ่มกลางอ่ะ เพราะช่วงช่วงเนี้ยเกี่ยวกับผมชอบบอกอ่ะเมื่อกี้ก็ออกวันเกิด
ยารีสบ้าง
งวดก่อนนั้นก็ออกยาลีสแล้วก็งวดก่อนนั้นก็ออกบ้านเลขที่
อ่า
เหลืออายุยังไม่ออกเลยห้าเก้า
อ่า
แต่ก็ออกต้นปีหรือเปล่าต้นหรือ
อยากจะวัดสักตั้งหนึ่ง
คือคือไม่รู้ออกไม่ออกแต่ว่าเขาอยู่ในเป้ากลุ่มอยู่
อืม
ว่าอีกแนวหนึ่งว่า บางครั้งตัวหัวกับ ตัวหัวกับ
ตัวท้าย
กับตัวท้ายงวดนี้บางครั้งก็อยู่ใกล้กันนะเดี๋ยวผมจะให้ดู คือมันมีหลักการอยู่หนึ่งบางครั้งผมหา หาตัวหัวไปมันไปออกตัวตัวท้ายเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมเหตุผลทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
มันโดดสลับอ่ะ
คือคือบางครั้งนะการหา เดี๋ยวเมื่อกี้ มันอยู่ไม่ไกล มันจะอยู่ไม่ไกลตัวหัวงวดที่แล้วคืองวดที่แล้วออกอะไรสาม งวดที่แล้วออกสี่สามหกเนาะ เข้าสามมาฮะ มันก็ไม่ได้อยู่ไกลนะ ดูสังเกตดูงวดก่อนเนาะตัวหัวออกสี่สามหก มีหวยก็ออกแปดสามก็เชื่อมกันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ถ้ามันเป็นฝ่ายนี้ก็ห้าแปดสามที่นี้ สามสามหนึ่ง หวยก็อาจที่ตัวหัวมันอาจจะเป็นออกเป็นตัวหลังก็ได้นะ เห็นไหมก็ สามสามหนึ่ง ตัวอ้อมข้างของตัวหัวคือกลุ่มเลขศูนย์เลย แต่ถ้าเขาไม่ออกตรงก็ถ้าไม่ออกเป็นตัวหัวก็น่าจะเป็นออกตัวหลังได้เหมือนกันเห็นไหม นี่แปดสามแล้วก็ศูนย์แปดต่อกันเลยก็ได้ นั่นมันมีที่มานะ